เป็นสักขีพยานชื่ออะไร ดังๆเลย
ผมชื่อเด็กชายวิทยวัฒน์ มัคควงศ์ครับ ผมจะขับรถด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทครับ
ปรบมือครับ
ผมชื่อเด็กชายธนพล วงศ์มาครับสัญญาครับว่าจะขี่รถด้วยความระมัดระวังและขี่ปลอดภัยครับ
ปรบมือครับ พี่เขาให้สัญญาแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประวัติสมบูรณ์ครับ ผมสัญญาว่า จะไม่ยกล้อครับ ให้ขี่ความปลอดภัยครับ
สัญญาว่าจะไม่ยกล้อ จะได้ขับขี่อย่างระมัดระวังด้วยความปลอดภัย ปรบมือให้พี่เขาหน่อย พี่ตัวสูงกว่าเพื่อนเลยมั้งน่ะ ชั้นปไหนม.2 อยากให้คุณพี่บอกความรู้สึกว่าจะขี่รถยังไงมาโรงเรียนเนาะอยากให้สัญญากับน้องๆด้วยว่าจะต้องขี่ รถด้วยความปลอดภัยปีหน้า คงยังต้องเห็นหน้ากันอีกเนาะ
ครับผมชื่อเด็กชายพัฒการอาจวงศ์ครับ จะขี่รถอย่างปลอดภัยครับ
ขี่ยังไงขี่อย่างความปลอดภัย
มองซ้ายมองขวาก่อนจะเลี้ยวครับ
แล้วยังไงอีก
ไม่ประมาทครับ
ยกล้อ
ไม่ครับ
ยกล้อโชว์สาว
ไม่ครับ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้คุณพี่เป็นกำลังใจคุณพี่คุณพี่ผู้หญิงของน้องๆแล้วตอนนี้ ผู้หญิงนี่บางทีก็ร้ายเหมือนกันนะเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิชญาดา ศรีจำปาค่ะ สัญญาว่าจะขี่รถด้วยความปลอดภัยไม่ประมาทค่ะ
ปรบมือ
สวัสดีครับผมชื่อนายธนวัฒน์ พิเศษครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ขี่รถซิ่งครับ
เห็นไหมเดี๋ยว มีเสียงโต้แย้งเลยบอกว่าผมจะไม่ขับขี่รถซิ่ง หนึ่งไม่ซิ่งสองต้องระมัดระวัง ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วรถก็จะไม่แต่ง ไหม นะ เดี๋ยวจะไปแก้ไข บอกไง
สัญญาว่าผมจะแก้ไขรถให้ตรงตามกฎหมายครับ
ไม่ซิ่งไม่ซิ่ง
ไม่ซิ่งแล้วก็ขับรถแบบปลอดภัยครับ
ระมัดระวัง เอาปรบมือให้พี่อีกทีนะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนรวัฒน์อาจใจ ผมสัญญาว่าจะไม่ขี่รถซิ่งครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
จะขี่รถ ระมัดระวังกว่านี้ครับ
ปรบมืออีกครั้งหนึ่ง เอาปรบมือ ดังขึ้นดังขึ้นแล้วพูด
สวัสดีครับผมเด็กชายโชคประกิจครับ สัญญาว่าจะไม่ขี่รถยกล้อครับ และจะขี่
ขี่อย่างระมัดระวัง
อย่างระมัดระวังครับ ยกครับ
เห็นไหมพอเรามาแสดง vision หรือแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมให้น้องๆดู คุณครูโต้แย้งแล้ว เพราะนั้นรถอยู่ไหนตอนนี้ ขี่จักรยานมาเนาะรู้แก้วว่าตำรวจจะเข้ามา เนาะแต่ว่าให้สัญญากับ คุณครูให้สัญญากับตำรวจแล้วก็ให้สัญญากับน้องๆแล้วนะ ว่าจะขี่รถด้วยความระมัดระวังไม่ซิ่ง ไม่โชว์สาวเนาะโอเคเอาคนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเทวัฒน์พันยศครับสัญญาว่าจะไม่ขี่รถ ซิ่งและจะมองซ้ายมองขวาก่อนจะเลี้ยวครับ
ถ้าเห็นซิ่งจะทำไงทีนี้ ให้จับเลยใช่ไหม โอเค นะตักเตือน ตักกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ให้ตามไปจับถึงบ้าน
ฮะ ครูเข้ามากี่ครั้งแล้วที่มาตักเตือนพี่เขากี่ครั้งนะครับ สองจะให้ตักเตือนกี่ครั้ง ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้ง นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวจะตามไปถึงบ้าน มีโครงการเคาะประตู
นะครับ โอเค นะครับก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ได้ข่าวมามีคนแจ้งบอก ว่าที่บ้านน้อยหมู่10นะบ้านน้อยหมู่10เคยเข้าไปไหม เส้นทางเล็กๆจะไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน เคยเข้าไปไหม ฮะ บ้านใครบ้านผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร ของเด็กเล่นนะที่ เด็กเขาชอบเล่นอะไร ฮะ ไม่รู้ จะเลี้ยวเข้าไปบ้านผู้ใหญ่บ้านมีบ้านหลังหนึ่งซ้ายมือ บ้านชั้นเดียว เคยเข้าไปไหม ฮะ บอกเคย ฮะ จะ ก็ไม่ต้องไปนะครับเพราะมีขอร้องเรียนมาหลายครั้ง นะครับหลายครั้งอยู่ ครูก็ไปตรวจสอบตอนนั้นไม่เจอกลับออก นะครับ พอไป เขาแจ้งว่าไปมั่วสุมกันนะครับ ไม่รู้มั่วไม่มั่วนะครับ ก็อย่าเข้าไปนะครับเพราะเจ้าของบ้านที่นะครับฝากไว้
มาบอกกล่าวกัน ถ้ายังมี คนแจ้งไปหรือ ทางคุณครูแจ้งไป เราจะมาทำการยึดรถไว้ ไม่ให้ขี่แล้ว เพราะว่าถ้าไม่ยึดไว้ ยังปล่อยขี่ คนที่ขี่อาจจะไม่ได้มีโอกาส กลับมาเที่ยวงานสงกรานต์ในปี 65 อีกเลยเนาะ 64 นี้ หวังว่าคงจะปลอดภัยทุกคน เนาะต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของยาเสพติด ใครรู้จักยาบ้ายกมือ โอ้โหรู้เยอะ ใครเคยทดลองกินมาแล้วยกมือ ไม่มีเนาะ พี่ๆล่ะพี่ๆตัวโตๆอ่ะ ยาบ้าคิดว่าเราคงรู้เนื่องจากว่าคุณครู โดยเฉพาะครูแด ได้เข้ามาให้ความรู้แล้ว ประเภทของยาเสพติดทีนี้คุณลุงจะไม่พูดมากเพราะเวลา รบกวนเวลาลูกๆจะได้เรียนหนังสือเพราะนั้นต่อไปเป็นโครงการ ตรวจฉี่ เนาะ ใครอยากจะให้ตรวจฉี่บ้างยกมือ ไม่มีเลยเนาะกองอำพรกับ ผู้หมวดอังกูลจะทำการเทสปัสสาวะนะครับ สิ่งที่เรามาทำนี่ไม่ใช่จะมาจับผิด แต่เราอยากรู้ว่าที่โรงเรียนให้ว่าเนี่ย มีบุคคลที่เกเรแล้วเล็ดลอดหรือออกไป เกี่ยวข้องไหม เราจะได้หาทางป้องกันได้นะครับถ้าหากมี เพราะว่าที่แล้วเราเข้ามาไม่มี แต่ครั้งนี้เราอยากจะเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีไกลตาของคุณครูไกลตาของ คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะ ทำอะไรที่เกเรนะครับเชิญเลยนะครับเดี๋ยวด้าน หลังที่ห้องน้ำเลยนะครับครูช่วยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคุณครูเป็นเจ้าพนักงานปสด้วยแล้วกันนะครับก็ดูแลช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ของน้ำเต็ม
ที่นั่งรอพี่ๆอยู่เนี่ยเราต้องทำอะไรอยากจะทำอะไร
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไปรอ
อยากจะทำ ถ้าอยากร้องเพลงยกมือ ถ้าร้องเพลงมีนักร้องร้องเพลงเพราะไหมที่โรงเรียนเนี่ย ไม่มีเนาะ น่าจะมีวงดนตรีของ โรงเรียน
นี่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยเติ้ล ไปเอาไป
เข้าแถวสิคะไม่เห็นพี่ชายเขาเดินมาเป็นแถวแล้วค่ะ
เอาไว้ของใครของเรา
ข้ามแถวไหมคุณครูก็ไปสอนให้ข้าม
โอ้คือปวดคักเท่นะอันเด็กใช้ <laughs> แบง
ได้เอาเต็มขวดเราไปกินเด้อ
วันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ลาดใหญ่นะครับมาให้ความรู้นะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยว่า เกี่ยวกับ การขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ เรื่องของยาเสพติดนะครับ แล้วก็มีการตรวจสารเสพติดนะครับตร
เข้าแถวเข้าแถว
วจดูนะครับผม สุ่มดู เชื่อว่าโรงเรียนเราไม่มีนะครับ
ต้องรอผลก่อนครับต้องรอผลก่อน
<laughs> ต้องรอคนก่อนใช่ไหมครับ ไอ้ลงกันเลยลงกันเลย
แถวดีๆเดินเป็นแถว
อ่ะมัน จังไหนนายมาว่าเป็ดส่งเป็ดเสียแท้ เอาถือไหนครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย โอ้เข้มข้นแท้ละเฟ้ย
ยังครับ
<laughs>
คนของแท้
เอานิดเดียวไปเยอะไหนโชว์ด้วยไอ้ไหนโอ้เข้มข้นไป
สารครับ
ปลอดสาร เดี๋ยวรอผลก่อนป้าวา ถ้ากินยามา
แย่หรอ
เอาฟังนั่นเขาไม่ได้ตี มาเร็วเร็วเร็ว ทิวอะไรนะ
เดียวครับ
เต็มแม็กเลย ไป ใช้นิ้วนี่ไม่สบายทานยามาหรือเปล่าเนี่ย นะครับดูหน่อยครับดูหน่อย นิว นะครับนะครับ โอ้
ธนวัฒน์ปลอดสารครับ
ปลอดสาร
เออ
มาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ
ปลอดครับ
ผู้หญิงมาผู้หญิงเร็วเร็วผู้หญิงมาผู้หญิงเร็วเร็ว
อยากตรวจหมดแต่ว่าไม่มีขวด
ไปเอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง
เทในส้วมมันเด้อ เทในนี่เด้อ
ทำไม่ได้สักคน วันนั้นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเกินไม่ใช่รักเหลือเกิน เข้าไปป.1 พอฝากไว้ไหนใครทำได้แล้วยกมือใครขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้วเอามอเตอร์ไซค์มาให้หน่อยครับเลยเดี๋ยวมา
ทิ้งเลยทิ้งเลย ล้างแล้ว
ไม่รู้ละยี่ห้ออะไร
สรุปแล้วตรวจหมดเลยผู้หญิง
ไปครับไปครับไปครับไปเลยไปเลย
ตรวจเลยครับตรวจเลย
บอกไอ้มาตรวจได้ไหม
ไม่มาโรงเรียน <laughs> เด็กชายไอ้ไม่มาโรงเรียน ไอ้บอสซี่
ขออนุญาตเปิดปากออกนิดนึงแล้วก็เอา
ไปตรวจรถย่าง
<laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสารเสพติดและสุ่มตรวจ แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรวจมา 5-6 ครั้งแล้วครับ โรงเรียนเรา ปลอดสารเสพติดทุกชนิดครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพอกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ของใครที่ตรวจแล้วถือไปเลยถือไปทิ้งขยะเลยนะ